กราบสวัสดีมิตรรักแฟนหนังทุกท่านครับวันนี้ผมมีหนังเกาหลีหลุดๆมาสปอยให้ฟังกันอีกแล้วครับเมื่อพ่อผู้ไม่เอาไหนบังเอิญได้รับพลังวิเศษสามารถควบคุมสิ่งของรอบกายได้เขาจึงนำพลังนี้ไปช่วยร้านไก่ทอดของลูกสาวที่โดนแก๊งอันธพาลรังแกและตอนนี้คุณก็อยู่กับผม MozzVideo กับหนังเรื่อง Psychokinesis ยอดคุณพ่อจิตสถาน เปิดเรื่องมาที่ร้านไก่ทอดที่กำลังเป็นที่นิยมอย่างมากผู้คนที่ได้ลองชิมต่างติดใจในรสชาติจนรายการทีวีต้องมาถ่ายทำเจ้าของร้านไก่ทอดก็คือสาวผมสั้นสุดน่ารักที่ชื่อว่ารูมีเธออาศัยอยู่กับแม่ของเธอซึ่งที่เธอชอบการทำงานอย่างหนักจนไม่ห่วงสวยก็เพราะว่าเมื่อก่อนเธอกับแม่เนี่ยลำบากกว่านี้มากเพราะจู่ๆพ่อก็หายตัวไปตอนเธอสิบขวบทำให้เธอกับแม่เนี่ยต้องสู้ชีวิตปากกัดตีนถีบกว่าจะมีวันนี้ได้ แต่ความสุขเนี่ยก็ผ่านไปแค่ชั่วครู่ครับพอตอนนี้ร้านของเธอเนี่ยรวมถึงย่านที่เธออยู่ถูกแก๊งอันธพาลบุกมารังแกจนคนแถวนี้เนี่ยย้ายไปเกือบหมดแล้วนะเหลืออยู่ไม่กี่ร้านและรูมีเธอก็เป็นคนนิสัยไม่ยอมใครซะด้วยครับแก๊งอันธพาลมาเป็นสิบเนี่ยเธอก็สู้นะถึงแม้จะเป็นผู้หญิงและแม่ของเธอที่ขับรถกลับมาร้านพอดีก็เห็นเข้าจึงขี่รถพุ่งชนพวกอันธพาลแต่ก็ไม่โดนใครแถมชนกำแพงอีกและพวกอันธพาลเนี่ยก็ไปฉุดแม่ของเธอลงจากรถทำให้หัวของแม่ฟาดเข้ากับฟุตบาททางเท้าจนนอนสลบแน่นิ่งไปต่อหน้าต่อตารูมีและต้องนำส่งโรงพยาบาลแต่ดูเหมือนว่าอาการของแม่เนี่ยจะโคม่ามาก และในขณะเดียวกันอุกกาบาตลูกหนึ่งได้เข้ามาพุ่งชนโลกและมวลสารที่เป็นน้ำสีฟ้าจากอุกกาบาตเนี่ยได้ไหลผ่านภูเขาและบังเอิญเข้ามาในรูน้ำที่ชาวบ้านส่วนใหญ่เนี่ยจะมารองน้ำกินและคนที่มารองน้ำกินพอดีและได้ดื่มเข้าไปก็คือหัวหน้าโกนักสืบขายไก่ครับไม่ใช่นะเรื่องนี้แกชื่อว่าซุกฮันครับเป็นพ่อของรูมีนั่นเองพอดื่มเข้าไปหนึ่งอึกเนี่ยแกก็บ้วนทิ้งอย่างไวเลยนะเพราะมันขมปีซุกฮันก็เลยบอกคนที่ต่อคิวเนี่ยว่าน้ำมันคงสกปรกกินไม่ได้แล้วมั้งเนี่ยและเขาก็เตรียมตัวไปทำงานและงานของซุกฮันก็คือการเป็นรปภอยู่ที่ธนาคารครับซึ่งแม่บ้านที่ทำความสะอาดที่นี่เนี่ยก็ยืนจ้องกาแฟที่ธนาคารเอาไว้ให้ลูกค้าเหมือนเธอจะอยากกินซุกฮันเห็นเข้าเนี่ยก็เลยเอากาแฟที่เขาจิกธนาคารมาเนี่ยชงให้เธอกินและบอกให้ป้าเนี่ยเอามากินเลยเขาไม่ว่าหรอกแถมซุกฮันเนี่ยก็ยังขโมยทิชชู่ในห้องน้ำไปไว้ใช้ที่บ้านอีกนะครับอะไรจิกได้เนี่ยจิกหมดเลยนะและพอถึงเวลาเลิกงานซุกฮันเนี่ยก็มาเจอกับป้าทำความสะอาดเนี่ยเจอเจ้านายด่าอยู่ครับเพราะเธอเนี่ยไปขโมยกาแฟตามที่ซุกฮันบอกแต่แกเนี่ยก็ขโมยเยอะเกินหยิบมาเป็นกำมือเลยซุกฮันก็ไปดื่มเหล้าต่อครับหลังเลิกงานและดูเหมือนน้ำที่กินไปเมื่อเช้าเนี่ยมันจะทำให้เขาปวดท้องมากบวกกับความเมานะเขาเนี่ยก็กรีดร้องด้วยความเจ็บปวดแต่เสียงของเขาเนี่ยกลับทำให้สิ่งรอบข้างเนี่ยกระจัดกระจายหมดเลยแต่แกด้วยความเมาเนี่ยก็หลับนะครับจนเจ้าของร้านเนี่ยออกมาไล่นึกว่าแกเนี่ยเมาและอาละวาด พอกลับบ้านเนี่ยก็หัวทิ้งหมอนจะสูบบุหรี่แต่ด้วยความขี้เกียจนะจึงพยายามเอื้อมมือไปหยิบแต่จู่ๆไฟแช็กเนี่ยกลับลอยเข้ามาหามือเองซะงั้นซุกฮันเนี่ยถึงกับงงและโทรศัพท์เนี่ยก็ดังขึ้นลูมีเนี่ยก็โทรมาหาเขาว่าแม่นั้นเสียชีวิตแล้ว ตัดมาที่รูมีที่กำลังจัดงานศพของแม่คนรู้จักเนี่ยก็มาแสดงความเสียใจแก่เธอซุกฮันเนี่ยก็รีบมาแต่ก็เกือบจำลูกสาวไม่ได้นะเพราะไม่ได้เจอกันนานทั้งสองเนี่ยก็ได้คุยกันซุกฮันเนี่ยก็ยังไม่รู้นะครับว่าเมียเนี่ยโดนฆ่าคิดว่าเธอเนี่ยป่วยตายและจู่ๆพวกแก๊งอันธพาลเนี่ยก็มาที่งานศพพร้อมกับหัวหน้าของพวกมันที่ชื่อประธานมินและที่มาเนี่ยก็เพราะจะเอาซองมาช่วยงานนะแต่ใครเนี่ยจะอยากรับเพราะไอ้พวกนี้เนี่ยฆ่าแม่เธอแถมยังยัดเงินให้ตำรวจตำรวจเนี่ยจึงสรุปคดีว่าแม่ของลูมีเนี่ยขี่รถชนกำแพงเสียชีวิตลูมีกับเพื่อนชายอีกคนเนี่ยจึงไล่พวกมันกลับไปซะซุกฮันเนี่ยก็ยืนงงนะครับเพราะไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะก่อนที่เพื่อนของลูมีเนี่ยจะเดินเข้ามาคุยด้วยแนะนำตัวว่าเขาเนี่ยชื่อคิมจองฮอนมีอาชีพเป็นทนายและพยายามที่จะช่วยรูมีอยู่ และจองฮอนก็ได้พาซุกฮันมาดูร้านไก่ทอดของลูกสาวครับและเราเนี่ยก็ได้รู้ว่าพวกอันธพาลเนี่ยมารังแกรูมีทำไมพวกมันเนี่ยถูกจ้างจากบริษัทที่สัมปทานที่ตรงนี้ได้เพื่อสร้างศูนย์การค้าให้นักท่องเที่ยวจีนและร้านแถวนี้รวมถึงรูมีเนี่ยก็โดนไล่แต่พวกเขาเนี่ยกลับไม่ได้ค่าชดเชยอะไรเลยรูมีกับคนแถวนี้จึงลุกต่อสู้ประท้วงไม่ยอมไปไหนซุกฮันที่ได้ฟังเนี่ยก็เศร้าเลยครับและถามจองฮอนว่าเขาเนี่ยแอบชอบรูมีอยู่ใช่ไหมเพราะว่าซุกฮันเนี่ยดูออกแต่จองฮอนเนี่ยก็ปฏิเสธนะครับบอกว่าเป็นเพื่อนเท่านั้นและแค่อยากช่วยในนามทนายความ พอแยกกันซุกฮันเนี่ยก็คิดมากใหญ่เลยครับเขาเนี่ยเป็นพ่อแต่ช่วยลูกสาวไม่ได้เลยนะจึงโมโหเขวี้ยงบุหรี่ในมือแต่กองขยะที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยกลับปลิวไปด้วยซะงั้นซุกฮันเนี่ยถึงกับทำหน้าเหวอพอกลับบ้านเนี่ยแกก็เอาไฟแช็กขึ้นมาครับและแค่ทำเสียงขู่เนี่ยไฟแช็กเนี่ยก็ลอยชนหน้าแล้วนะแกลองตั้งใจอีกครั้งให้แน่ใจไฟแช็กเนี่ยก็ลอยเข้ามือก่อนที่ของต่างๆในห้องเนี่ยจะค่อยๆลอยขึ้นและหมุนรอบตัวแกทำให้แกเนี่ยตกใจทำหน้าอย่างกับเจอผีและซุกฮันเนี่ยก็มาทำงานครับและได้ถามหัวหน้ารปภว่านักมายากลเนี่ยได้เงินเยอะไหมอยากเป็นนักมายากลซะแล้วหัวหน้ารปภเนี่ยก็บอกว่าคืนหนึ่งเนี่ยได้เป็นล้านวอนเลยซุกฮันเนี่ยได้ยินดังนั้นเนี่ยถึงกับหูผึ่งครับเหมือนจะอยากเป็นจริงๆและงานศพของแม่รูมีเนี่ยก็สิ้นสุดลงทุกคนเนี่ยก็มาไว้อาลัยและก็ได้เดินทางกลับมาที่พักของพวกเขารูมีกับคนที่นี่เนี่ยก็วางแผนรับมือแก๊งอันธพาลกันต่อเพราะดูเหมือนว่ากฎหมายเนี่ยจะช่วยอะไรพวกเขาไม่ได้เลยแต่ซุกฮันด้วยความเป็นพ่อเนี่ยก็เลยบอกให้รูมีและทุกคนเนี่ยยอมแพ้ซะไปเปิดร้านใหม่กันที่อื่นเถอะบอกรูมีว่าเขาเนี่ยจะหาเงินส่งลูกเรียนเองแต่รูมีที่ได้ฟังเนี่ยกลับไล่พ่อให้กลับไปซะเพราะพ่อเนี่ยไม่ได้เข้าใจอะไรคนพวกนี้เลยและซุกฮันเนี่ยก็เหมือนจะผันตัวมาเป็นนักมายากลจริงๆด้วยครับนึกว่าจะพูดเล่นนะเขาเนี่ยมาหาเจ้าของร้านไนท์คลับและได้โชว์ทำที่แขบุหรี่ให้ลอยขึ้นทำให้เจ้าของไนท์คลับเนี่ยรับเขาเข้าทำงานเลยครับซุกฮันเนี่ยก็ดีใจมาก และจองฮอนกับลูมีเนี่ยก็ได้มาพบกับหัวหน้าอัยการครับเพราะจะฟ้องกลับพวกอันธพาลเรื่องแม่ของเธอนะและดูเหมือนว่าขนาดผลชันสูตรเนี่ยก็ยังไม่พอใช้เป็นหลักฐานในศาลได้แถมกล้องติดรถที่ใช้ในวันนั้นเนี่ยเจ้าของรถเนี่ยก็ยังไม่ยอมให้ความร่วมมืออีกคงโดนพวกนั้นเนี่ยซื้อไปแล้วพอรูมีกลับมาเนี่ยก็ได้บอกให้ทุกคนเนี่ยดูสถานการณ์ไปก่อนช่วงนี้และพ่อซุกฮันเนี่ยก็ได้มาหาและขอคุยส่วนตัวด้วยซุกฮันเนี่ยได้พยายามเกลี้ยกล่อมลูกให้เลิกทำแบบนี้ซะเขาเนี่ยจะส่งเสียเลี้ยงดูลูกเองก่อนที่จะเอาเน็กไทเนี่ยขึ้นมาและได้โชว์พลังวิเศษทำให้เน็กไทเนี่ยเลื้อยเป็นหมองูเลยสุขันเนี่ยก็สนุกใหญ่และโชว์ทำสิ่งของรอบกายเนี่ยให้ลอยขึ้นแต่ลูมีเนี่ยกลับตะโกนบอกให้พ่อเนี่ยหยุดครับและต่อว่าพ่อกลับว่าที่พ่อหายไปสิบปีเนี่ยไปฝึกมายากลมาเนี่ยนะสุขันเนี่ยก็บอกลูกว่าที่เขาต้องหย่ากับแม่เนี่ยเพราะไปค้ำประกันให้เพื่อนจนเป็นหนี้สินเลยต้องหย่ากับแม่แต่ลูมีเนี่ยก็ยังคิดว่าพ่อเนี่ยแค่หนีปัญหาเท่านั้นก่อนที่จะไล่ให้พ่อเนี่ยกลับไปและพวกแก๊งอันธพาลเนี่ยก็มาอีกแล้วครับลูมีกับพวกเนี่ยก็หาของมากันไว้พวกมันเนี่ยก็แห่มาโคตรเยอะเลยนะสองฝ่ายเนี่ยก็ไม่มีใครยอมกันซุกฮันที่ตามรถพวกอันธพาลมาเนี่ยก็เข้ามาจะมาช่วยลูกแต่เพียงแค่เขาสลัดมือนิดเดียวเนี่ยก็จัดการพวกมันอย่างง่ายดายครับโคตรเทพเมื่อรู้ตัวว่าตัวเองเทพขนาดนี้เนี่ยก็ไม่กลัวแล้วนะครับก็เลยจัดการพวกมันจนหัวหดกันหมดใช้พลังดัดแขนจนลอยขึ้นก่อนที่ตำรวจเนี่ยจะเข้ามาและทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ได้โดนจับพอมาที่โรงพักไอ้แก๊งอันธพาลเนี่ยก็โชว์อ่อนแอเลยทีนี้เมื่อกี้เนี่ยยังเก่งอยู่เลยนะโคตรเหลี่ยมพวกมันเนี่ยบอกว่าโดนพ่อลูมีเนี่ยเล่นงานนะถึงขั้นเอาวิดีโอที่อัดไว้เนี่ยให้ตำรวจดูพอตำรวจได้ดูเนี่ยก็เห็นพ่อลูมีเนี่ยไม่ได้โดนตัวพวกมันสักแอะเลยนะแค่ทำท่าโบกไม้โบกมือเฉยๆตำรวจเนี่ยจึงไม่เชื่อครับและก็ตัดสินให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยผิดพอออกมาข้างนอกเนี่ยก็ทำให้พวกลูมีเนี่ยสะใจใหญ่เลยครับที่หักหน้าพวกอันธพาลได้ครั้งแรกและก็พากันชื่นชมซุกคันใหญ่เลยทีนี้ที่ช่วยเหลือพวกเขาไว้ พอกลับมาเนี่ยดูเหมือนพวกอันธพาลเนี่ยมันก็ยังไม่หยุดนะมาดักไว้ตอนกลางคืนทุกซอกทุกมุมเลยนะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยพวกรูมีเนี่ยก็ไม่กลัวแล้วนะพอซุกฮันเนี่ยเล่นใช้พลังดึงของมาปิดทางเข้าไว้พวกมันที่ได้เห็นเนี่ยถึงกับกลัวนึกว่าผีหลอกพวกเดียวกันเห็นเนี่ยก็อึ้งตามๆกันไปครับแต่ถ้าใช้พลังของแกเนี่ยแม่งก็โคตรฮามีใช้ลิ้นตวัดด้วยทนายจองฮอนเห็นเนี่ยถึงขั้นลองทำท่าตามบ้าบอและทนายจองฮอนเนี่ยก็ได้มาพูดชมพ่อของลูมีเนี่ยให้ลูมีฟังครับและดูออกว่าลูมีเนี่ยยังโกรธพ่อเธออยู่ลูมีเนี่ยก็ได้บอกว่าชื่อของเธอลูมีเนี่ยแปลว่าต่ำต้อยพ่อที่ไหนเนี่ยจะตั้งชื่อลูกแบบนี้แต่ทนายจองฮอนเนี่ยก็บอกว่ามันอาจจะเป็นการแก้เคล็ดก็ได้ที่คนสมัยก่อนเนี่ยมักจะทำถ้าตั้งชื่อลูกให้น่าเกลียดเนี่ยผีจะไม่มาเอาตัว และวันต่อมานักข่าวท้องถิ่นเนี่ยก็มาขอสัมภาษณ์เรื่องของลูมีครับพอเสร็จพ่อซุกฮันเนี่ยก็เลยชวนไปกินข้าวนะหวังจะให้ลูกหายโกรธแต่ลูมีเนี่ยก็เหมือนจะหายโกรธแล้วล่ะครับแต่เธอเนี่ยก็เป็นคนไม่แสดงออกเฉยๆ มาที่ไอ้ประธานมินหัวหน้าแก๊งอันธพาลก็ได้มาหากับเจ้าของสัมปทานที่จ้างพวกมันไปจัดการพวกรูมีอีกทีนะครับแต่ดูเหมือนว่าจะยังไม่เคยเจอหน้ากันนะใครเดินเข้ามาเนี่ยประธานมินเนี่ยก็ยืนเคารพหมดสงันโคตรหาก่อนที่เจ้าของบริษัทสัมปทานเนี่ยจะเข้ามาเธอเป็นผู้หญิงอย่างสวยแต่ปากโคตรดีชื่อว่าผอหงชื่อโคตรเหมือนผู้ชายและไอ้ประธานมินเนี่ยก็ทำงานให้เธอล่าช้าแล้วนะตอนนี้เธอจึงสั่งให้ลูกน้องเนี่ยมาจัดการไอ้ประธานมินแถมอัดเสียงไว้และทำท่าร้องขอความช่วยเหลือนะอย่างตอแหลไอ้มินเนี่ยก็กลัวมากเลยครับไม่โกรธเธอเลยและได้บอกว่าที่ล่าช้าเนี่ยก็เพราะว่าคนชื่อซุกฮันเนี่ยมันมีพลังวิเศษจัดการพวกเราผอหงเนี่ยก็บอกให้เวลาอีกสองวันส่วนซุกฮันเนี่ยเธอจะจัดการเอง และยายผอหงเนี่ยก็เอาเรื่องซุกฮันมีพลังวิเศษเนี่ยไปออกข่าวครับเพื่อให้ประชาชนเนี่ยหวาดกลัวแถมนักวิชาการที่ไม่ให้สัมภาษณ์ในรายการเนี่ยก็โคตรมั่วนะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยซุกฮันเนี่ยมีอาวุธล่องหนอยู่ในมือและคนที่ทำอาวุธนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นเกาหลีเหนือลามไปนู่นวันต่อมาเนี่ยตำรวจก็ได้มาหาครับและขอตัวซุกฮันเนี่ยให้ไปโรงพักด้วยซุกฮันเนี่ยก็ยอมไปด้วยซะงั้นอย่างซื่อลูมีเนี่ยก็เลยโทรไปบอกทนายจองฮอนว่าพ่อเนี่ยถูกจับพอวางสายเนี่ยจองฮอนก็ได้รับสายจากอัยการว่าจู่ๆเนี่ยก็มีคนในแก๊งอันธพาลยอมรับว่าฆ่าแม่ของลูมีซะงั้นและจริงๆแล้วผอฮงเนี่ยเธอได้จัดการหาคนที่ร้อนเงินในแก๊งเนี่ยเพื่อเป็นแพะรับบาปในคดีแม่ของลูมีครับและจัดการให้ประธานมินเนี่ยปิดบริษัทและเปิดบริษัทใหม่เรื่องทั้งหมดเนี่ยจะได้เหมือนว่าไม่ได้เกิดขึ้นโคตรแกมโกงพอจองฮอนรู้เรื่องเนี่ยถึงก็โทรไปหาลูมีให้ยอมแพ้ซะแต่ลูมีเธอเนี่ยก็บอกว่าไม่ยอมนะครับเพราะถ้าเธอจะยอมเนี่ยเธอคงไม่สู้ตั้งแต่แรกและตอนนี้เนี่ยตำรวจก็มาเต็มไปหมดเลยครับโคตรเยอะพร้อมกับรถแมคโครดูเหมือนตำรวจเนี่ยก็เป็นพวกเดียวกันกับอันธพาลซะด้วยสงสัยโดนซื้อซะแล้วตำรวจก็พาซุกฮันมาหาผอหงหงก็ได้พูดโน้มน้าวให้ซุกฮันเนี่ยเอาพลังวิเศษไปใช้หาเงินดีกว่าไหมเพราะลูมีลูกของเธอเนี่ยยังไงก็ต้องโดนจับและซุกฮันเนี่ยก็ยังต้องถูกสังคมหวาดกลัวว่ามีพลังวิเศษอีกเธอจึงเสนอให้หยุดซะและเธอเนี่ยจะให้เงินก่อนจะยื่นนามบัตรให้ไปคิดก่อนและตำรวจก็ได้พาซุกฮันเนี่ยไปขังแต่เขาเนี่ยก็เห็นข่าวในทีวีว่าสถานที่ที่รูมีอยู่เนี่ยเกิดการจลาจลขึ้นตำรวจเนี่ยก็ปิดทีวีอย่างไวเขาจึงดูดโทรศัพท์ตำรวจมาดูข่าวซะเลยและได้รู้ว่ารูมีลูกของเธอนั้นตกอยู่ในสถานการณ์อันตรายสุดๆเขาจึงใช้พลังแยกกรงขังออกก่อนที่จะกระโดดออกมาอย่างเท่ข้างนอกและบีบนามบัตรของหงไปพร้อมกับรถของเธอและเขาก็ใช้พลังทำให้ตัวเองบินขึ้นแต่ว่าบินก็ยังไม่ค่อยแข็งนะชนไปทั่วก่อนจะมุ่งหน้าไปหารูมีมาที่พวกรูมีลุงคนนึงเนี่ยก็โดนตำรวจต้อนจนเกือบตกตึกแล้วครับพวกตำรวจก็เอารถยกตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยเพื่อจะไปจับพวกรูมีเนี่ยบนดาดฟ้าสุขันเนี่ยก็บินชนแหลกเลยนะขณะที่ลุงคนที่โดนต้อนเนี่ยกำลังจะหลุดมือจากเหล็กแล้วครับแต่สุขันเนี่ยก็บินเข้ามาช่วยไว้ทันพอดีอย่างกับซุปเปอร์แมนแต่ท่าโคตรฮา ก่อนที่จะบินไปชนตู้ตำรวจและพุ่งเข้าตึกไปเจอกับตำรวจอีกตำรวจเนี่ยก็ลุมเลยนะครับแต่ก็จัดการแกไม่ได้เพราะแกแม่งโคตรเทพลูมีก็โดนจับอยู่ที่ดาดฟ้าตึกสุขันเนี่ยก็โหดมากจัดการสเกี้ยงจนตำรวจเนี่ยกลัวหำหดหมดเขาเนี่ยบินไปที่ดาดฟ้าบอกให้ทุกคนเนี่ยหนีไปและจัดการกับตำรวจอย่างง่ายดายลูมีก็โดนจับอยู่ในตู้และไอ้ตู้เนี่ยก็ไปชนเข้ากับตึกครับทำให้สลิงเนี่ยขาดจนทำให้ตำรวจคนนึงเนี่ยเกือบตกและขอให้ลูมีช่วยเธอเนี่ยก็ช่วยครับโคตรใจดีสุขันก็ใช้พลังโยนทุกคนไปตึกข้างๆก่อนที่จะไปช่วยลูกสาวและเบ่งพลังเต็มที่โดยการใช้เท้ายันเหล็กไว้แต่เท้าเนี่ยกลับหลุดจากเหล็กจนพลังเนี่ยขาดช่วงตู้จึงสะเทือนลูมีจึงตกไปข้างล่างพอสุขันเห็นเนี่ยก็รีบบินไปคว้าตัวลูกไว้ทันและพูดขอโทษลูกที่เขาเป็นพ่อที่ไม่ดีพอทำให้ลูกต้องมาเจอเรื่องแย่ๆแบบนี้ก่อนที่เขาเนี่ยจะบินไปหาตำรวจซะงั้นและบอกไอ้ประธานมินว่าแกน่ะชนะแต่ถึงแพ้เนี่ยก็ขอต่อยสักทีเถอะและแกเนี่ยก็ต่อยไอ้ประธานมินเนี่ยสลบเลยครับตำรวจเนี่ยก็มาใส่กุญแจมือแต่หน้าเนี่ยก็โคตรกลัวนะและเขาเนี่ยก็ยอมโดนจับครับเพื่อที่ลูกลูมีเนี่ยจะไม่โดนจับนั่นเอง และสี่ปีเนี่ยก็ผ่านไปสุขันเนี่ยได้ออกจากคุกจองฮอนเนี่ยก็ได้มารับและได้บอกข่าวดีกับเขาว่าเขาเนี่ยกำลังจะแต่งงานกับลูมีอ้าวไหนว่าไม่ชอบก่อนที่จะพาสุขันเนี่ยไปดูร้านเก่าของลูมีสรุปแม่งก็ไม่ได้สร้างนะครับโกงกินกันภายในโคตรเจ็บใจกว่าเดิมและจองฮอนเนี่ยก็ได้พาซุกหันไปที่ร้านไก่ทอดแห่งใหม่ของลูมีซึ่งที่นี่เนี่ยคนเนี่ยก็แน่นร้านเลยนะทุกคนเนี่ยก็ต้อนรับกลับพอลูมีเห็นพ่อเนี่ยก็ดีใจแหละครับแต่เธอเนี่ยก็ไม่กล้าแสดงออกเช่นเคยเลยตะโกนบอกพ่อว่ามาช่วยหนูเสิร์ฟเร็วสิยืนทำไมล่ะพ่อและซุกฮันเนี่ยก็ได้ใช้พลังทำให้แก้วเบียร์เนี่ยลอยขึ้นเพื่อเสิร์ฟให้ลูกค้าทุกคนที่เห็นเนี่ยก็ร้องว้าวตื่นเต้นกันใหญ่คงจะขายดีน่าดูและร้านไก่ทอดของลูมีก็มีชื่อว่าร้านไก่ทอดยอดมนุษย์ครับและหนังเนี่ยก็ได้จบลง เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆมีอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับและหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป ห้าจุดเก้า คะแนน Rotten Tomato แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ